เฉลยแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง จำนวนนับไม่เกิน หนึ่งหมื่น หน้า ห้า ถึงหน้า เจ็ด นะคะ มาดูข้อที่ หนึ่ง ค่ะ เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวน จากรูปนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าแต่ละข้อมีตารางมาให้นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ตารางนี้คือตารางพันนะคะ มีสองรูปเท่ากับ สองพัน นะคะ เขียนสองในหลักพันไว้ก่อนนะคะ ส่วนหลักร้อยไม่มีตารางนะคะ เราก็จะเขียนศูนย์เพื่อยึดตำแหน่งของหลักร้อยไว้นะคะ ต่อไปค่ะ ตารางสิบนะคะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีทั้งหมด หกสิบ นะคะ เราก็จะเขียนเลขหกไว้ในหลักสิบ ส่วนหลักหน่วยนะคะ มีทั้งหมด เก้า หน่วย เขียนเลขเก้าไว้ในหลักหน่วย ได้เป็น สองพันหกสิบเก้า เขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ ก็เขียน สอง ศูนย์ หก เก้า ต่อไปนะคะ เขียนเป็นตัวหนังสือค่ะ เขียนว่า สองพันหกสิบเก้า ได้เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ มีตารางพัน หนึ่งตารางนะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งพัน เขียนหนึ่งไว้ในหลักพันนะคะ ต่อไปค่ะ ตารางร้อยนะคะ นี่คือตารางร้อยค่ะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีทั้งหมด แปดร้อยนะคะ ดังนั้นเราก็จะเขียนเลขแปดไว้ในหลักร้อย ต่อไปค่ะ ตารางสิบนะคะ มีทั้งหมด สามสิบ เราก็จะเขียนเลขสามไว้ในหลักสิบ ส่วนตารางหน่วยไม่มีนะคะ เขียนศูนย์ไว้ในหลักหน่วย ได้เป็น หนึ่งแปดสามศูนย์ เขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ ก็เขียนเป็น หนึ่งแปดสามศูนย์ ต่อไปนะคะ ตัวหนังสือเขียนเป็น หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ตารางพันมี สองพัน เขียนสองไว้ในหลักพันนะคะ ส่วนตารางร้อยนะคะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีทั้งหมด แปดร้อย เขียนแปดไว้ในหลักร้อยนะคะ ส่วนตารางสิบค่ะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีทั้งหมด เจ็ดสิบ นะคะ เราก็จะเขียนเจ็ดไว้ในหลักสิบ ตารางหน่วยมีทั้งหมด ห้า หน่วย เขียนห้าไว้ในหลักหน่วย ตัวเลขไทยนะคะ ก็เขียนเป็น สอง แปด เจ็ด ห้า ส่วนตัวหนังสือนะคะ เขียนว่า สองพัน แปดร้อย เจ็ดสิบห้า แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ มีตารางพันมาให้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เขียนเลขห้าไว้ในหลักพันนะคะ ส่วนตารางร้อยไม่มีนะคะ เราก็จะเขียนศูนย์ ตารางสิบไม่มีเขียนศูนย์ ส่วนตารางหน่วยนะคะ มีทั้งหมด แปด หน่วยนะคะ เขียนเลขแปดไว้ในหลักหน่วย ต่อไปนะคะ เขียนเป็นตัวเลขไทยค่ะ เขียนได้เป็น ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ส่วนตัวหนังสือนะคะ เขียนเป็น ห้าพันแปด ได้เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปหน้าที่หกข้อสองค่ะ ระบายสีลูกคิดแสดงจำนวนเดียวกัน และเติมตัวเลขแสดงจำนวน ในข้อนี้นะคะ จะมีรูปของตารางมาให้นะคะ แล้วให้นักเรียนระบายสีลูกคิดแสดงจำนวนจากด้านซ้ายมือนะคะ และเติมตัวเลขแสดงจำนวนค่ะ มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ จากรูปนะคะ มีตารางพันหนึ่งตาราง ซึ่งก็จะเท่ากับ หนึ่งพัน ดังนั้นเราจะระบายสีลูกคิดในหลักพันหนึ่งเม็ดนะคะ ต่อไปค่ะ มีตารางร้อยนะคะ สองตาราง ซึ่งก็คือ สองร้อย ระบายสีลูกคิดในหลักร้อย สองเม็ดนะคะ ต่อไปนะคะ ตารางสิบมีทั้งหมด สามสิบ ระบายสีลูกคิดในหลักสิบ สามเม็ดนะคะ ส่วนตารางหน่วยไม่มีนะคะ ดังนั้นในหลักหน่วยเราก็จะไม่ระบายสีนะคะ ต่อไปค่ะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนในหลักพันนะคะ มีลูกคิดหนึ่งเม็ดแทนด้วยเลขหนึ่ง หลักร้อยมีสองร้อย หลักสิบมีสามสิบ หลักหน่วยไม่มีเติมศูนย์ ได้เป็น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ นะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ จากรูปนะคะ มีตารางพันทั้งหมด สาม ตาราง ซึ่งก็เท่ากับ สามพัน ดังนั้นเราก็จะระบายสีลูกคิดในหลักพัน สามเม็ดนะคะ ต่อไปค่ะ ตารางร้อยนะคะ มีสองตาราง ซึ่งก็จะเท่ากับ สองร้อย ระบายสีลูกคิดในหลักร้อย สองเม็ดนะคะ ส่วนตารางสิบและตารางหน่วยไม่มี นักเรียนก็ไม่ต้องระบายสีนะคะ ต่อไปค่ะ เขียนตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ ได้เป็น สามพันสองร้อย ในหลักสิบเป็นศูนย์ หลักหน่วยเป็นศูนย์ แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อสามค่ะ มี สองพัน นะคะ ระบายสีลูกคิดในหลักพัน สองเม็ด ตารางร้อยนะคะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มี ห้าร้อย ดังนั้นระบายสีลูกคิดในหลักร้อย ห้าเม็ดนะคะ ต่อไปค่ะ ตารางสิบนะคะ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มี หกสิบ ระบายสีลูกคิดในหลักสิบ หกเม็ดนะคะ สุดท้ายนะคะ ตารางหน่วยมี สาม หน่วย เราก็จะระบายสีลูกคิดในหลักหน่วย สาม เม็ดนะคะ ต่อไปค่ะ เขียนตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ ก็จะได้เป็น สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แบบนี้ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ มีตารางพันทั้งหมด สี่พัน ระบายสีลูกคิดในหลักพัน สี่เม็ดนะคะ ต่อไปค่ะ ตารางสิบนะคะ มีอยู่สองสิบ ระบายสีลูกคิดในหลักสิบ สองเม็ดนะคะ ตารางร้อยและตารางหน่วยไม่มีเราก็เว้นไว้นะคะ ไม่ต้องระบายสี ต่อไปค่ะ เขียนตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ ได้เป็น สี่พัน ศูนย์ สองสิบ และ ศูนย์หน่วยนะคะ อ่านว่า สี่พันยี่สิบ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ มีตารางพันนะคะ หนึ่งตาราง ซึ่งก็คือ หนึ่งพัน ระบายสีลูกคิดในหลักพัน หนึ่งเม็ดนะคะ และตารางร้อยนะคะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มี ห้าร้อย ระบายสีลูกคิดในหลักร้อย ห้าเม็ดนะคะ ส่วนตารางสิบไม่มีนะคะ เราก็จะเว้นไว้นะคะ มาดูตารางหน่วยค่ะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีทั้งหมด เก้า หน่วย ดังนั้นเราก็จะระบายสีลูกคิดในหลักหน่วย เก้า เม็ดนะคะ ต่อไปนะคะ เขียนตัวเลขแสดงจำนวนได้ หนึ่งพันห้าร้อย หลักสิบเติมศูนย์นะคะ และหลักหน่วยเติมเก้า ได้เป็น หนึ่งพันห้าร้อยเก้า ค่ะ ต่อไปหน้าเจ็ด ข้อที่สามนะคะ เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวน จากรูปนะคะ มีหลักลูกคิดมาให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนดูทีละหลักนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ในหลักพัน มีลูกคิดทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ เขียนแทนด้วยเลขสี่ในหลักพันนะคะ หลักร้อยมีลูกคิด หนึ่ง สอง สาม เขียนแทนด้วยเลขสาม หลักสิบมีลูกคิดหนึ่งเม็ด เขียนแทนด้วยเลขหนึ่ง หลักหน่วยนะคะ มีลูกคิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เขียนแทนด้วยเลขแปดนะคะ ได้เป็น สี่ สาม หนึ่ง แปด เขียนเป็นตัวเลขไทยก็ สี่ สาม หนึ่ง แปด ตัวหนังสือนะคะ เขียนเป็น สี่พันสามร้อยสิบแปด ต่อไปข้อที่สองนะคะ ในหลักพันมีลูกคิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เขียนแทนด้วยเลขหกนะคะ ส่วนหลักร้อยไม่มีลูกคิดนะคะ เราจะเขียนแทนด้วยเลขศูนย์เพื่อยึดตำแหน่งของหลักร้อยไว้นะคะ ต่อไปค่ะหลักสิบมีลูกคิดสองเม็ด เขียนแทนด้วยเลขสอง หลักหน่วยมีลูกคิดสามเม็ด เขียนแทนด้วยเลขสามนะคะ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้หก ศูนย์ สอง สาม เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ เขียนเป็น หกพัน ยี่สิบสาม ต่อไปข้อที่สามนะคะ ในหลักพันมีลูกคิดสามเม็ด เขียนเลขสามไว้ในหลักพัน หลักร้อยนะคะ มีลูกคิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เขียนแทนด้วยเลขหกนะคะ ส่วนหลักสิบไม่มีนะคะ เขียนแทนด้วยเลขศูนย์ หลักหน่วยไม่มีลูกคิด เขียนแทนด้วยเลขศูนย์ ได้เป็น สามพันหกร้อย นะคะ เขียนเป็นตัวเลขไทย เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ เขียนว่า สามพันหกร้อย ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ในหลักพันค่ะ มีลูกคิดทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เขียนแทนด้วยเลขเก้านะคะ ในหลักร้อยมีลูกคิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เขียนแทนด้วยเลขแปดนะคะ ในหลักสิบไม่มีลูกคิดนะคะ เขียนแทนด้วยเลขศูนย์ หลักหน่วยมีหนึ่งเม็ด เขียนแทนด้วยเลขหนึ่ง ได้เป็น เก้าแปดศูนย์หนึ่ง เขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ ส่วนตัวหนังสือนะคะ เขียนว่า เก้าพันแปดร้อยเอ็ด ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ในหลักพันนะคะ มีลูกคิดทั้งหมด สองเม็ด เขียนแทนด้วยเลขสอง ในหลักร้อยมีลูกคิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เขียนแทนด้วยเลขหก หลักสิบนะคะ มีลูกคิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เขียนแทนด้วยเลขเก้า หลักหน่วยนะคะ มีลูกคิดทั้งหมด สามเม็ด ต่อไปนะคะ เขียนเป็นตัวเลขไทย ได้เป็น สอง หก เก้า สาม เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ เขียนว่า สองพัน หกร้อย เก้าสิบสาม แบบนี้นะคะ